มาดูกันที่จังหวัดชลบุรีกันบ้างนะคะ ทางด้านของท่านรองผู้ว่าจังหวัดชลบุรีค่ะ ก็ลงตรวจเยี่ยมพื้นที่เกษตรกรนะคะ แล้วก็ติดตามสถานการณ์ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีค่ะ ที่สหกรณ์โคนมบ้านบึงจำกัดนะคะ นายธวัชชัยศรีทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ลงตรวจเยี่ยมสหกรณ์โคนมบ้านบึงค่ะ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยมีนายกฤษฤทธิ์ปิดตามาตานะคะ ผู้จัดการสหกรณ์โคนมบ้านบึงจำกัด ให้การต้อนรับพร้อมประชุมหารือปัญหาที่เกิดขึ้น คือผลิตภัณฑ์นมพลาสเจอร์ไลซ์ที่ผลิตเพื่อจำหน่ายให้กับโรงเรียนเสียหายทั้งหมดนะคะ แปด ตันด้วยกัน นมดิบที่ทับซ้อนไม่สามารถส่งขายเข้าโรงงาน ยู เอช ที เพราะสต็อกโกดังเต็มเสียหายก็รวมทั้งสิ้น สี่ ตันค่ะ จึงประสานงานกับสหกรณ์จังหวัดชลบุรี ในการประชาสัมพันธ์ขายผลิตภัณฑ์นมกล่องตราหนองโพ ที่สหกรณ์โคนมบ้านบึงจำกัดนำนมดิบไปส่งให้หนองโพผลิต เพื่อช่วยระบายสต็อกนมกล่องนะคะ แล้วก็ประสานงานกับเกษตรและก็สหกรณ์จังหวัด เพื่อให้หน่วยงานรัฐที่สามารถจัดซื้อนมไปทำปุ๋ยได้อีกทางค่ะ และก็ได้มีการประสานงานนะคะทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ให้ช่วยหาวิธีแก้ไขเยียวยา หรือว่าจัดงบชดเชย ความเสียหายจากผลกระทบโควิดระลอกใหม่ให้ จากนั้นนะคะทางด้านของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีก็ได้เดินทางไปยังบ้านวังน้ำดำ ตำบลหนองบอนแดง อำเภอบ้านบึงค่ะ เพื่อตรวจเยี่ยมแปลงผักออร์แกนิก ที่ว่าบ้านวังน้ำดำนะคะได้ปลูกไว้ แต่ด้วยปัญหาจากโควิด สิบเก้า ก็ไม่สามารถที่จะนำผักเนี่ยออกไปจำหน่ายได้ เนื่องจากต่อคิวตลาดนะคะอยู่จึงทำให้ยอดที่ได้จากการจำหน่ายเนี่ยลดลงค่ะ เพราะจำหน่ายได้เพียงคนที่เดินทางมาซื้อที่บ้านวังน้ำดำโดยตรงเท่านั้นทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ จึงจะต้องมีการเร่งจัดหาตลาดสำหรับจัดจำหน่ายผักออร์แกนิกให้เร็วที่สุดไปฟังคำสัมภาษณ์ค่ะของผู้จัดการสหกรณ์โคนมบ้านบึงค่ะ
ปัจจุบันนี้สหกรณ์โคนมบ้านบึงที่จำหน่ายก็คือจะเป็นนมโคสดนะครับหน้าสหกรณ์นะครับ แล้วก็เฉลี่ยแล้วก็คือนมจากวันละ สี่จุดห้า ตันนะที่รับเองเนี่ยก็ยังมีส่วนที่เหลืออยู่ประมาณวันละ สาม ตันนะครับ ซึ่งก็ได้รับความอนุเคราะห์ในส่วนของสหกรณ์โคนมหนองโพแล้วก็พี่น้องเครือข่ายสหกรณ์แล้วก็โรงงานที่เป็น ยู เอส ที ก็รับไปผลิตเป็นนม ยู เอส ที ก่อนเพื่อที่จะยืดอายุไม่ให้เกิดความเสียหายนะครับ เพราะว่าข้อจำกัดของน้ำนมโคเนี่ย มีคุณ มี สารอาหารที่ดีต่อร่างกายเป็นจำนวนมากก็จริง แต่ว่าประเด็นก็คืออายุของมันค่อนข้างที่จะสั้น เพราะว่ามีอายุเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ต้องแปรรูปภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นปัญหา